TNK SHOP ร้านบริการรับฟาร์ม map Roblox ไม่จะเป็น map Blox Fruits Anime Adventure Fisch ราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่ง บาทเท่านั้น นอกจากนี้ยังมีบริการขายไก่เบ็ด map fisch หรือว่าไก่ Anime Adventure สามารถสอบถามได้ลิงก์ด้านล่างเลยครับ
โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้ว วันนี้ในเกม Gamer Shop Simulator นะ ทุกคนจะสังเกตได้ว่าร้านเรามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างที่จะ อ่า ไม่มากก็น้อยอะนะ ตอนนี้เรามีเงินเดือนสี่พันแล้วนะ แล้วก็ผมเพิ่มอันนี้เป็นที่วางพวกเก้าอี้อะไรพวกนี้นะ อันนี้ไม่ต้องไปสนใจมากนะ ผมวางเรียงมั่วๆเลยมันก็เลยแบบทุเรศอย่างนี้นะ แล้วก็มีนี้ยังไม่ได้ขายออกไปนะครับ แล้วก็ผมจ้างการ์ดแล้วนะครับ ก็หมดห่วงเรื่องอ่าโจรแล้วนะ ตอนนี้ก็คือว่าขายได้แบบชิลๆไม่ต้องห่วงเรื่องแบบว่า จงเจิน เจินจง โจร เออ แล้วก็ตกแรงเอ้ยตกแต่งร้านนิดหน่อยนะครับ อ่าผมมาเปิดประเดิมเลย สั่งของครับ เติมก่อนเลยตอนนี้ เออ ส่วนตัวผมมองว่าเราควรซื้อชั้นเพิ่มก่อนตอนนี้ อ่า เอาเป็นตัวนี้แล้วกันนะ มันเหมือนจะวางได้เยอะขึ้นนะ ซื้อมาสักสองตัวเลยแล้วกันนะครับ เอาตอนนี้เลยฮะ ไม่รีรอ แล้วก็ สั่งเป็นพวก อะไรครับ ดูก่อนแล้วกัน ดูราคาก่อน ก็เดี๋ยวเราทำการจัดของ แล้วก็เรียงให้เรียบร้อยก่อนแล้วกันนะตอนนี้ ซึ่งผมไม่ได้ไปเล่นรอบนอก เอ้ย รอบนอกเลยนะครับ ก็คือเล่นหลังจบคลิปอะประมาณสิบนาทีประมาณเนี้ย มันขายได้ง่ายนะ มันไม่ได้เล่นยากเท่าไหร่ ไม่ขนามือเอาง่ายๆ ก็ชิวเลยอะ ผมวางตรงนี้ไว้อันไหนดี อันนี้ไหม อ่ะ อย่างนี้แล้วกัน แล้วก็ ตัวนี้อ๋อเอาไว้นี่แล้วกันเนาะ อ่ะ แล้วก็คอม ผมว่าเอาไว้ตรงนี้ดีกว่าครับ อ่ะ แล้วก็ตัวนี้ด้วย โอ้ ค่อนข้างที่จะเครื่องใหญ่อยู่นะ ใส่ชั้นสองน่าจะไม่สวยนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็เปลี่ยนราคาได้สัก พันหนึ่งไปเลย เครื่องละพันเหรียญนะครับ จุกๆกำไร นิ้นๆนอนๆเข้าตัว เราไม่ห่วงเรื่องโจรแล้วนะตอนนี้ คือตอนนี้คือเราขายได้ชิวๆอ่ะแบบ อันนี้เขามาดูจอนะ อ่าไปเลย แพงไปเหรอ น่าจะไม่เอามากกว่า อันนี้ เราสั่งเก้าอี้มาขายเพิ่มไหม แต่ว่าตอนนี้เงินเรายังมีน้อยนะ เดี๋ยวเราขายพวกอันนี้ออกก่อนแล้วกันนะ ผมพยายามวางให้มันสวยแล้ว แต่ยาก เอ้า โอ้ พอลากออก อันนี้ปุ๊บมันในนี้เลยวะกระเด็น ได้อยู่มั้งอันนี้ อืม เพลงไม่สวยอ่ะ มันขาดใจเว้ย อ่ะ อันนี้ได้อยู่ เนี่ยอย่างเงี้ยได้ เอออย่างเงี้ยโอเค โอเคเลยแหละโหอันนี้ตั้งราคาเป็นห้าร้อยเจ็ดสิบสามเลยนะ เราตั้งหกร้อยได้นะจริงอ่ะ หกร้อยเลยก็ได้แล้วกัน นะหกร้อยเลยก็ได้แล้วกันแปลว่าอะไรวะหกร้อยเลยแล้วกันเออ ทำไมลูกค้าเงียบๆฮะ สงสัยวันนี้ขายไม่ดีหรือเปล่า อ๋อเราสามารถแก้ไขราคาตรงนี้ได้เลยเว้ย เพิ่งรู้เอาจริงๆเรายืนคุมตรงคอมนี้ก็ได้นะไม่ต้องทำอะไรเยอะเลย อันนี้เป็นขยายพื้นที่อะไรพวกนี้หรือเปล่าใช่ใช่น่าจะขยายพื้นที่เราเปลี่ยนอันนี้หน่อยไหมสีอะไรพวกนั้นเมนอะผมมองว่า สีขาวไหมมันดูสะอาดดีแล้วก็ กำแพง color มันเป็นเอ้ยมันมีวอลเปเปอร์ด้วยเว้ย เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ดีกว่าอุ้ยเดี๋ยวลืมดูตังค์ไอ้เหี้ย กดไปละไม่เป็นไร นี่ไงอุ้ยโอ้โหดูดีว่ะอ๋อเหมือนมีข้างบนนะเพดานยังไม่ได้เปลี่ยนนะเฮ้ยทำไมขายไม่ค่อยดีเลยฮะวันนี้ร้านเริ่มดูดีขึ้นนะ ใครมันทิ้งวะ ทำไมขายไม่ค่อยได้เลยอ่ะวันเนี้ย หรือว่าร้านเรามันเริ่มอลังการแล้วมันแบบคนไม่กล้าเข้าอย่างเงี้ย เกี่ยวไหมเนี่ย เราจ้างนี้ด้วยเลยไหมเออ มาทอดโปรโมทอ่ะเอ้าไม่ได้กดใช้โอ้โหไอ้เหี้ยมันยกเลิกเองหรอหรือว่าอะไรอ่ะทำไมมันอันเนี้ยน่าจะยกเลิกเองมั้งผมว่า ผมอันนี้ด้วยจ้างบิลบอร์ดเลยเลยกัน ด้วยเลยแล้วกันเออพูดผิดว่าอยู่ทำไมคนมันน้อยๆโห ผมว่าคนน่าจะแน่นแน่นอนพรุ่งนี้ วันนี้ปิดร้านจริงๆเราปิดร้านอะไรก็ได้นะ เพราะว่ามันคนน่าจะน้อยอ่ะเออ ดูดิไม่มีคนซื้อแทบไม่มีอ่ะซื้อคีย์บอร์ดไปตัวเดียวมั้งกับจอ ไม่เป็นไรครับพลาดนิดหน่อยมันน่าจะยกเลิกไอ้โปรโมทเองอ่ะ ดูทรงละมันไม่ save ให้มั้งหรือยังไงไม่รู้เกมเอ๋อไปแล้ว กูตั้งห้าร้อยยังได้เลยอ๋อสองร้อย ไม่ได้เกมน่าจะบั๊กดูทรงแล้ว แน่นอนเลยชัวร์ พอวางใหม่ปุ๊บแม่งราคาจะเป็นอีกแบบ นั่น ว่าแล้ว มี สองพัน แล้วครับมาหน่อยเร็วมาหน่อยเร็วมาหน่อยเร็ว โอเคมาก็น่าจะปิดร้านแน่นอนแล้วครับ รอนอนเลยแล้วกันนะวันนี้ไม่มีคนอยู่แล้วครับ ต้องรอพรุ่งนี้มาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลบไปเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ดอลเลย ผมฝากทุกคนนะครับดูไลฟ์แบบว่า Red M ด้วยนะเพราะว่าช่วงนี้ผมจะเล่น Red M กับเกมเนี้ยสลับกันไปนะครับก็ฝากด้วยแล้วกันเนาะ เล่นอยู่สองเกมนี้แหละนะตอนนี้แล้วก็มีวาโลด้วย คือ ไลฟ์สดอ่ะผมจะไลฟ์เกมวาโลกับ Red M ส่วน คลิปเนี่ยจะเป็น Gamer Shop Simulator นะครับหรือเป็นเกมพวกเนื้อเรื่องต่างๆอะไรก็ว่าไปนะเพราะว่าเดี๋ยวเกมเนี้ยผมว่าเชื่อเลยแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ตัน ไม่รู้เหมือนกันว่าเกมมันจะบั๊กไปถึงไหนนะตอนนี้ เกมมันไม่ค่อยดีอยู่แล้วแหละนะแต่ก็อยากเล่นนะไม่มีอะไรทำอันนี้อ่ะตัวละพันก็โอเคครับ มาครับคุณลูกค้ามาหน่อยมีมัดคอร์ดเต้นด้วยนะเนี่ย เฮ้ย ใครใส่เนี่ยไม่มีคน เห็นไหมลูกค้าเข้าลืมอ่ะอันนี้อีกคนหนึ่งแน่เลย นี่เป็นไง โหสุดยอด อะไรอ่ะเขาอะไรไปกันอ่ะ จอหรือเปล่าจอไปแล้ว อันนี้ดูอะไรเนี่ยเฮ้ย เกมบั๊กอีกแล้วไอ้เหี้ย มันถืออะไรไปวะน่ะหยิบอะไรไปไม่รู้รู้ว่าเมาส์ ไม่มีอะไรวางนะเมื่อกี้ เฮ้ยสกปรกป่ะใครมาทิ้งไว้วะเตรียมสั่งของเพิ่มได้เลย รับทรัพย์ครับวันนี้บอกตรงๆ กำไรแน่นๆผมว่าวันนี้มีอาจจะแตะหมื่นได้นะ เอาจริงอะ ถ้าของมันราคาดีนะ มีสิทธิ์แตะหมื่นอยู่เหมือนกัน อุ้ย ลงมาหกสิบสี่เหรียญเลยเหรอ เราขายพวกคอมมาของชิ้นใหญ่ๆอ่ะมันจะได้ราคาดีเว้ยอันนี้ราคาสี่ร้อย ถือว่าโอเคเลย แปดร้อยขายได้โอ้โหพันหก
แหมกลิ่นเงินมันหอม
หรือว่าเราไปซื้อพวก วี อาร์ อะไรพวกนี้ไหมนี่ก็ได้แพงโอ้แพงไหมฮะเขาเล่นเกมค่อนข้างแพงโอ้นี่แม่งเป็นพันเลยว่ะ ใช้โต๊ะไซส์ S เหมือนกับพวกนี้ใช่ไหมโอเคไซส์ S เหมือนกันอันนี้ไซส์ L ก็คือเป็นโต๊ะที่แบบว่าเราต้องวางนะเออลองขายเก้าอี้ไหมสองตัวอ่าเอาไว้ก่อนนะอย่างอื่น เอ้ยมีตังค์ละเริ่มมีตังค์ละคอนโซลเหรอ นอนๆครับไม่ได้กลัวอยู่ละเงินไม่ใช่ปัญหาปัญหาคือจะขายทันหรือเปล่านี่เป็นไง อันนี้อะไรคอนโซลแน่นอน เราควรอัพกระเป๋าเพิ่มนะเพราะว่า ถ้าเรามีตังค์แล้วเราควรอัพกระเป๋าเพิ่มเออ เดี๋ยวก่อนนะครับพี่ เจนะโอ้ย ขายได้รัวๆช็อตนี้ เดี๋ยว ตั้งราคาก่อน แปดร้อยไปเลย มีจุดอะไรล่ะไม่จุดจอเอ้ยจอเออจอจอ ปุ๊บโหยตั้งก่อนอุ้ย ตั้งพันแปดเลย พันแปดเลยครับ
หืมแซ่บเลย
โอ้โหราคาราคาขายแบบขายสร้างบ้านเลยเนี่ย คอนโซลมีสองเครื่องไม่ใช่เหรอวะทำไมนี่มีเครื่องเดียวอ่ะอ๋อลืมหยิบยังมีเครื่องนึงอันนี้ตั้งหกร้อยก็ได้นะเออ อืมไม่เคย ในเกมแล้วเงินไหลขนาดนี้มาก่อน วันนี้มียอดหมื่นแน่นอนแต่มีแต่หมื่นนะอะ ชัวร์ๆละมีแต่หมื่นแน่นอน อุ้ยเฮีย หรือเปล่าวะอาจจะไม่ทันวะหกร้อยไปที่เอ้าทำไมนี้อ๋อถูกละราคาเท่ากันขยะไม่มีใช่ เก้าอี้ออกไปแล้วเว้ยออกไวจัดเฮีย แม่ ทำไมมันแซบอย่างนี้วะ <laughs> เฮ้ยผมว่าคลิปเนี้ยอาจจะจบได้เลยนะเออทำไปเล่น ไม่หรอกอาจจะไม่จบเพราะว่าผมจะไม่รีบจบนะ ยังมีให้ได้เอ้ยยังมีอะไรให้ทำอีกเยอะนะ ตกแต่งร้านอะไรเงี้ยยังไม่ได้ทำเลย ยังไม่ได้ซื้อกระเป๋าเลยนะต้องอัพกระเป๋าเพิ่มกระเป๋ามันน้อยแล้วเก็บได้น้อยละโอ้ยคอม โหย แม่งออกไหวยังไง ไอจอตัวนี้ยังไม่ออกอีกเหรอ มันดีตรงที่เราจ้างบริการแล้วเราไม่ต้องแบบว่ากลัวโจรแล้วไง เราสามารถแบบคุมร้านได้เลย จัดของภายในร้านห้าพันแล้วอ่ะ แต่ยังไม่หมดนี่ว่ะเก้าอี้ ลืมลืม ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงแล้วนะ ในเกมนะ ในเกม น่าจะ ยอดอ่ะ น่าจะถึงหมื่น แต่ว่าเงินเก็บเราน่าจะไม่ได้ว่ะ ขายแค่นี้ก่อนนะ หมดนี่ก็ค่อยสั่งพวกนี้ใหม่ ตอนนี้ขออัพกระเป๋าก่อนได้ไหม เออ อุ้ยอัพให้สุดไปเลยไหม เออ อัพให้สุดไปเลย ไหนๆก็ไหนๆละ นี่แหละนะ ของแท้ วันนี้พันแปดอุ้ย แพงไปปะวะ พันห้าก่อนแล้วกันเนาะ แพงไปว่ะ นี่แปดร้อยไม่แพงหรอก <laughs> ไม่แพงหรอก ถูกใจมีคำว่าแพงเว้ย เอ้ย อันนี้ข้างบน ก็ต้องเหมือนกันดีครับ เอ้ย กูสั่งอะไรวะ น่าจะอันนี้ โอเค แล้วก็อันนี้เป็นอะไรไม่รู้ โทนดำไว้ก่อน คุมโทน คุมโทน อุ้ย โอ้ย มันมืด มันดูมืดไปเลยอะ ด้านหลังมันเป็นมันควรเป็นสีสว่างปะวะ ไม่โอเคว่ะ ต้องอันไหนนะ อันนี้เหรอ อันนี้ใช้อยู่ อ๋อ ผมน่ากดผิดอันเนาะ ผมไปกดมีน เออ ต้องกดอันนี้ปะ แล้วก็ อ๋อ เวเฮานี่คือบ้านเรา ต้องกดมีน ใช้อยู่ flow เทเลน อะไร ไอซีเลนอะไรเนี่ย ใช้นี้อยู่นะ ก็ สีขาวนี่แหละ ดีละ แต่บ้านเราอ่ะ ขอเปลี่ยนได้ไหม มันดู มันมืดไปอ่ะ อ่า เออ อุ้ย อันนี้ดี อันนี้ดี อุ้ย perfect perfect อันนี้สวยเลย เฮ้ย หรือว่าแบบด้านนอกด้วยดีวะ เฮ้ย ผมว่าถ้าตั้งแบบนี้แบบเหมือนให้เหมือนด้านนอกก็โอเคนะ เอาไว้ก่อนเนี่ยกัน ยอดไหมมยอดถึงหมื่นไหม เอางี้ดีกว่า พูดผิด หมื่นสี่เป็นไง โอ้โห สุดว่ะ หักไปเท่าไหร่เนี่ย อุ้ย ชิบหายละ พวกนี้ต้องทำกำไรแล้วอ่ะ เหลือสองพันแล้วอ่ะ ทุนตอนนี้ อ๋อ เราอัพกระเป๋าด้วยป่ะ เรามี เราอัพเป๋าตาละตอนนี้ เออ เราเราใช้ทำหลายอย่าง เปลี่ยนอะไรด้วยนู่นนี่นั่น เกมมันเริ่มตันแล้วอ่ะ ไอ้วันแรกๆอ่ะใช้เวลานานมาก แต่อันเนี้ยแม่งไวแล้ว เริ่มไวแล้ว เพราะว่า เรารู้วิธีการเล่นไง แล้วเงินมันไหลไง เข้ากระเป๋าเน้นๆน่ะ ไอ้จอนี้ออกนานว่ะ ยังไม่ออกเลยอ่ะ ผมตั้งถูกไป ไอ้แพงไหมเหรอ ผมว่าสีเปลี่ยนไปไหม ไม่เอาดีกว่า ยังไม่มีตังค์นะตอนนี้ ซื้อของ มาขายก่อนแล้วกัน เอาเป็นพวกคีย์บอร์ดเนาะ คิดว่าน่าจะดีกว่า ของชิ้นเล็ก น่าจะ work ไม่เอาอ่ะ ชิ้นใหญ่ไปเลย อ่าตัวนี้แล้วกัน ขายอะไรดีวะ เก้าอี้เหรอ ตังพอวะเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันตังไม่พอแล้วอะ เอาให้แม่งทิ้งขยะแล้วก็ไปคืออะไรวะ ดูรีวิวดิ มันจะบอกว่าร้านเราแพงไหมปะ อุ้ยรีวิวดีอันนี้อะไรอะ โหราคาสูงนะเขาบอก เรื่องของเองดี แพงก็แล้วแต่ พื้นมันเป็นลายลูกเต๋าใช่ป่ะ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนมันมืดมันดูมืดอย่างเงี้ยเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นสีขาว อ่าโอเคอย่างงี้โอเคกว่า อันนี้ work กว่า มีเงินสี่พันละเอ้ยออกไวยังอ่ะ นี่ตกกระปรกโอ้ยมีเงินพันหกแล้วว่ะอันหน่อยละกัน เอาคิดไว้น่าจะได้ประมาณ สี่ตัว นะดูด้วยอุ้ยเกินว่ะ เอาอะไรเอาดี อ่ะจอสักสามอย่างละสามเนาะสั่งมาเลยตอนนี้ จัดไปครับคอมพิวเตอร์เอาคอมมาก่อน อันไหนคอมเอ้ยไม่ใช่อันไหนคอมวะเออ แล้วก็จอ จอจอจอ แล้วคีย์บอร์ด อันนี้อะไร เมาส์ ทำไมมีแค่สามตัวเอานี่นี่นี่ โอเค โหยมา หวังว่าจะไม่มีคนบ่นว่าแพงนะ ไม่แพงนะรอบนี้ เดี๋ยวเรามาแก้ราคากันก่อน โอเคตัวนี้ใช่ไหม เก้าร้อยเหรอ พันสองเลย อันนี้แปดร้อยขายไปแปด พันห้าก็ได้ นี่เป็นไงแปดสิบเอ็ดเหรอขายได้ร้อยเหรียญน่าจะได้อยู่ เดี๋ยว เราจะซื้อชั้นวางเพิ่มนะ ใช่ไหมเราต้องการเราต้องการชั้นวางเพิ่มปะ เราต้องการชั้นวางเพิ่มอีกที่หนึ่ง มันแก้นี้ไม่ได้เหรอวางไปแล้ววางไปเลยอ่ะ มีอะไรอย่างที่ต้องซื้อเพิ่ม ชั้นวาง เราต้องซื้อชั้นวางนะ ที่คิดไว้แล้วก็อาจจะต้องตกแต่งร้านเพิ่มเติมนิดหน่อย ตอนนี้จอยังไม่ออกเลยนะ ราคามันออกยากแล้วนะตอนนี้แต่ถ้าออกทีหนึ่งก็คุ้มเรานะ เพราะว่าเราตั้งราคาแพงไปปะพันสองพันสามอะอะ พันสามอะพันสามอันนี้สัก พันหนึ่งร้อยแล้วกันอะลดมาร้อยเหรียญเลยนะเฮ้ยเนี่ยเห็นไหมจอออกแล้ว พันสองนี่ก็คือราคาดีเหรอ สีเขียวมันคือราคาดีใช่ไหม โอเคเหลืออีกสองตัวครับ ยังไม่ซื้อฮะเหลือจอตัวสุดท้ายใครจะได้ไปแปดพันนับเงินตอนนี้ ฮึบ มาดูจอตัวสุดท้ายกันใครเป็นคนได้ ไม่เอาเฮ้ยผู้หญิงเอาฮะราคาไหว ก็เรียบร้อยเลยนะปิดจ็อบของวันนี้ ไม่น่ามีอะไรแน่นอน เรียบร้อยมี เก้าพัน ดอลลาร์แล้วตอนนี้นะงั้นเราเดี๋ยววันต่อไปเราจะสั่งของเพิ่มนะครับแล้วก็ สั่งของเพิ่มอ่าโปสเตอร์มาวางแล้วก็อาจจะมีไฟด้วยเดี๋ยวนะผมขอดูก่อนได้ปะ คือผมอยากได้ไฟเพิ่มเหรอมันจะโอเคไหมตอนนี้ราคาร้านเราโอ้โหโอ้เขาบอกราคาเรามันแพงเกินไปนะก็เลยไม่ค่อยมีคนซื้อเดี๋ยวเราตั้งเป็นราคาเขียวแล้วกันเนาะก็เดี๋ยวดูเออจบวันไปละ มามาขึ้นมาก่อนลูกค้าแจ้งว่าราคาเราแพงนะ เราอาจจะต้องลดละไฟ ทำไมผมรู้สึกว่า ไฟที่มันมีอยู่มันสวยแล้วอะโปสเตอร์ เฮ้ยมันสามารถใส่รูปได้เว้ยดูดิ เฮ้ยเจ๋งอันนี้เจ๋งดิมันต้องส่งตอนนี้ละ แล้วก็เดี๋ยวไปนอนก่อนนะของค่อยสั่งเปิดประตู โอเคครับแมปเอาเดี๋ยวนะทำไมอันนี้อ่ะเอาของมาคืนเหรอเจ๊เอ้ยคืออะไรอ่ะเอ้า เงินเข้ากระเป๋าฟรีเกมบั๊ก <laughs> เนี่ยอันนี้คืออาการของเกมเออเกมบั๊กบั๊กแบบแปลกๆอ่ะเออ แล้วผมไม่ผิดด้วยนะอันนี้คือนี่เกมนะเออไม่เกี่ยวแต่ชั้นวางชั้นวางจริงๆแค่นี้ก็พอนะ ได้อีกชั้นหนึ่งแล้วกันชั้นหนึ่งอีกชั้นหนึ่งอันนี้แล้วกัน แล้วก็สั่งของเพิ่มครับลงร้านหน่อย ดูจอก่อนจอนี้ถูกนะก็สามตัวเหมือนเดิมครับตามสเต็ปหนึ่งสองสามโอ้โหกดเพลินนะเพลินจัด เรียบร้อยเต็มคลัง <laughs> ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะเอาคอมมาก่อน มอนิเตอร์อันนี้อะไรคอมพิวเตอร์ แล้วก็มอนิเตอร์ก่อน เอ้ยเก็บเก็บมาเถอะเดี๋ยวค่อยจัดการ เป่าเต็มไหมเนี่ย ขนาดอัพมาตันผมว่ามันเต็มบ้างแหละมันเก็บได้อยู่โอ้เต็มเรียบร้อยจัดของเลยฮะทีนี้บอกเลยว่ายาวๆ เอ้ยเราซื้อลืมซื้อพวกเก้าอี้มาขายเลยเนาะ โอ้เชลวางไม่เท่ากัน I love people โอเค คีย์บอร์ด กล้องอีกตัว คอนโซลอีกตัวคอนโซลไอ้นี่กันอยู่ใกล้ๆกัน ยังมีอีกหลังร้านเปิดร้านเลยแล้วกัน เดี๋ยวขาดทุนก่อนมีโปสเตอร์อีกแล้วก็ อะไรเนี่ยคีย์บอร์ด แล้วก็กล้องอีกตัวหนึ่งโอ้โอเคไม่เป็นไร อันนี้อะไรอะโปสเตอร์เหรอ โปสเตอร์แพนด้าอย่างนี้แล้วกันแล้วก็คีย์บอร์ดคีย์บอร์ด กล้องอีกตัวหนึ่ง โอเค ตั้งราคาก่อนครับพี่เปิดร้านไอ้เปิดไฟด้วยมามันมือนะครับการตั้งราคาอ่าเริ่มเป็นผลสุดตัวนี้ พันพันห้าได้ไหม สีเหลืองนะพันสี่ห้าสิบ อ่าโอเคอันนี้พันสี่ห้าสิบเหมือนกัน ห้าหนึ่งศูนย์นี่คือเขียวแล้ว ห้าหนึ่งอ๋อออกไปแล้วโอเคขยะอีกแล้ว โอ้พี่ทำไมมันสกปรกอย่างนี้โหตอนนี้ร้านเราดูดิ ดูดีขึ้นเยอะเลยนะตอนนี้ เจ๋งเจ๋งแต่มันมันแก้ลายไม่ได้เหรอเดี๋ยวเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเพราะว่าไม่น่ามีอะไรแล้วนะ ผมเข้ามาตกแต่งร้านเพิ่มเติมแล้วก็ จ้างนู่นนี่นั่นนะโอ้ซึ่ง ป่องตรงลืมเลยตอนนี้นะก็โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอ กันคลิปหน้าเนาะก็วันนี้ประสบความสำเร็จไปเยอะมากบอกตรงๆ